สวัสดีครับ นี่คือไฮไลท์ที่ สอง จาก live stream Eggy Party ที่พวกผมเพิ่งเล่นกันไป บอกเลยว่าฮาไม่แพ้ part แรกเลยครับ เอาล่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลย
เดี๋ยวดูว่าใครได้เป็นฟักทองน่าจะเป็นไล่แปะ
กูเป็น
ไอทีท็อปเจโตไม่นะ
อิหล
เฮ้ยู
อ๋อ โอเค กูเห็นละไปละ ลาก่อย
โอ้
อ๋
ยู
ย
อ แล้วมันก็ขึ้นเหลือผู้หลบหนีเท่าไหร่
อ๋อ ฮ่าฮ่า
โอเค
เหมือนซอมบี้ปะคนที่โดนแปะแล้วก็คือมาไล่ต่อ
ยูอิ
ใช่ใช่ใช่
ปะหรือว่าไม่ใช่
ใช่ใช่ใช่
มันคือ
ใช่
คือถ้าเหลือคนสุดท้ายก็คนนั้นชนะปะไม่ น่าจะต้องอยู่ให้หมดปะนี่โจโจเราอยู่ด้วยกันจนกว่ามึงจะกลายร่าง อย่าแน่แน่กูเห็นนะกูเห็นนะเมื่อกี้หลบไหนดีวะไม่
เฮ้ยมันตี
เออมันอยู่หลังแมป
ดีละ
โอ้
เลย
ย
ไม่ดีละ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 
เหลือหกคนแน่
ไอ้พันยายายา
เฮ้ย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 
ไอ้เหี้ย
ไม่ดีแล้วไม่ดีแล้ว
มึงไม่รอดแน่
ไอ้
ไม่ได้แดกกูหรอก
โดน
โดดลงแม่งเลยอ๋อเอ้ย
ตามตามตาม
โอ้ยอย่าอย่าอย่า
ไอ้พันอยู่ไหนไอ้พันอยู่ไหน
สวย
อย่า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 
สองคน
เฮ้ย stream snipe มันเร็ว
อย่าเอาเอาโอ้ขี้โกง
เหลือคนเดียวเหลือคนเดียว
อยู่ไหนอยู่ไหนมันอยู่ไหน
อยู่ไหนอยู่ไหน
อ๋อเอ้ยถ้าเป็นฟักทองแล้วอย่าเก็บเทียนเด็ดขาดเว้ย
แยกแยก เฮ้ยนี่เจอคนแล้วเจอคนแล้ว
ทำไม
เหลือคนเดียวเองเหลือคนเดียว
เฮ้ยมันอยู่วีเดียว
เฮ้ยโดนโดนไอ้เหี้ย
เฮ้ยได้อยู่เหรอ
เอ้ยชนะเหรอ
โดนหนพอดี
เหี้ยวีสุดท้าย
ชิโด
ไอ้สัสไอ้เหี้ยโคตรคลัช
เออเราเราเราเกาะกลุ่มกันไหมอ่ะเราจะได้รอด
ไม่ไม่ถ้ามันมีคนเป็นคน
ไม่ไม่
ไม่ไม่ไม่ถ้าเกาะกลุ่มก็
หนึ่งก็แพ้
เออเรา
แตก
คนหนึ่งแหกขึ้นมาคือจบ
เราเกาะกลุ่มกันเถอะเราเราอยู่ด้วยกันไม่ดีกันอ่ะ
แล้วก่อเฮียแล้ว
เราอยู่ด้วยกันไม่ดีก่อนเหรอ <laughs> ฮัลโหล
นั่นไงล่ะ
ไอทิวอยู่ไหนอ่ะ
แล้ว
ไม่บอก
ว่ากูจะแอบด้วย
ไม่บอกไอ้พันไม่บอก
เชื่อทำไมกูกูหาใครไม่เจอเลยวะมานี่
ยี่มีคนตามกู
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
นี่มีใครเป็นบ้างนะทำไมกูจับใครไม่ได้เลยวะเฮ้ยเฮ้ยไม่เอานะเฮ้ยกูยังจับใครไม่ได้
ของเป็นด้านบน
อะไรเนี่ยเออ
สิบเอ็ดคนเต็มอยู่เลยพัน
เออกูเออกูล่วงเอาเอาคุณไปไหนกันหมดอะ
เป็น
อยู่ตรงเออได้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 
เฮ้ยทำไมกูจับใครไม่ได้เลยวะมานี่ดิเออ
เฮ้ยนี่ไงกูยืนดูอยู่ไกลๆมีความสุข
เออโอเคโอเคโอเคเฮ้ยอะไรอ่ะแม่งเหลือตั้งเก้าคนเชี่ย
โอ้ no ไอ้พั
แม่งเงยคนกด emote ใส่กูด้วยกู love โหมดนี้สุดละว่า Super Rewind โกงแต่แบบกูรู้สึกว่าล่องหนแม่งก็โกง
เฮ้ยเฮ้ยไอสองคนนั้นอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ยไอเชี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเราต้องเราต้องร่วมมือกันเราต้องร่วมมือกันเราต้อง
แม่ง
เออเออเออ
กำจัดศัตรูของเรา
ร่วมมือกัน
จริง
แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาวัดกันเอง
จริง
กูยืนตรงนี้ของกูแล้วกันนะบาสุก้านี่
เลยกูอยู่ทะเลทราย
อ๋อไอ้นี่มึงเล่นกูรอบที่แล้วมานี่ดิลาก่อยไอ้หนูนี่ของพี่เอ้ามันรอดได้ไงวะสวยสวยทิวสวย
โอ้ยเจ็คเดอะบอส
ไอ้ยี่ทิวไอ้สัตว์มันโดนกูเชี่ยเราแค้นมันสัตว์อ่ะ
ลุม เฮ้ยไอ้กูอันนี้กู
โทษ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 
เอ้ยอลิสอยู่กลาง map อลิสอยู่กลาง map เฮ้ยมีโคตรปลามานี่ตีเฮียอลิสฟาดแม่ง
เฮ้ย
โดนกูมันโดนกู
อ๋อโทษโทษโทษทำไมไม่ตก map อะ
เอ้ยป้อม
โอ้ยเชี่ยตกใจ
เฮ้ย
เฮ้ยมันมีคนล่องหน
รีไวน์
หนีเร็ว
ปาไปก่อนโดนใครอีกเรื่องหนึ่งเยโดเฮ้ยรอบนี้เราทำได้ดีว่ะ
เร็ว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 ไม่โอ้โหเขาล่องหนเว้ยมึงต้องเอา
เฮ้ยอลิสมันยังอยู่อ่ะ
bubble มามาล็อกเขา
ใช่ไหม
มานี่ดิโอ๊ยอันนี้อันนี้
โอ้ย
อ๋อนี่มึงตีไอ้ป้อม
ปอมโทษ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  โทษโทษโทษมานี่ดิมึงอะล่องหนอีกแล้วแม่งขี้โกง
ไม่
เฮ้ย
สวยสวยสวย
ไม่แต่อลิส
กูมีซูเปอร์รีไว
อลิสอลิสไปแล้วอลิสไปแล้วเราสองรุมหนึ่งแล้วเหลืออเล็กคนเดียวแล้ว
เออสองหนึ่งเหลือแค่อะไรคนเดียว
อเล็กอยู่ไหนอเล็กอยู่ไหนมานี่ดิมึงเล่นพวกกูเหรอเมื่อกี้อะ
นี่นี่นี่ข้างหน้ามึงเนี่ย
นี่กี่คน
มึงเล่นพวกกูเหรอ
เออ
เลย
ยังไงยังไงยังไง
เหรอ
สี่ชีวิตเหรอน้อง
เฮ้ยพี่มาแล้ว
มันล่องหนอยู่มันอยู่ข้างบ่อน้ำมันอยู่ข้างบ่อน้ำ
เฮ้ย
กูก็อยู่ข้างบ่อน้ำแต่กูไม่เห็นมัน
อยู่ข้างบ่อน้ำข้างหลังพวกข้างหลังพวกข้างหลังพวกมึงล่วงล่วงมัน
ไอ้เหี้ยเรา stream snipe มัน
โอ้ยไอ้นี่ปอม
มันตกน้ำไปแล้วมันมีอีกมันมีกำลังกำลังลง
เกิดใหม่มันเกิดใหม่
มัน
กำลังลง
มันเกิดใหม่
อยู่ไหนวะ
มันกำลังลงมันกำลังลงมาลงมาแล้วมาลงมาแล้วไอ้พันหน้ามึงอะ
มันอยู่ไหนอะอ๋อข้างหลังกูข้างหลัง
เราเราเอาหนล่องหนล่องหน
ล่องหน
เฮ้ยกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
ล่องหน อยู่ข้างหลังพวกมึงอยู่ข้างหลังไอ้ปอม
ไอ้ท็อปไอ้ท็อป
ไม่ได้แดกกูหรอกกูโดดหลบ
ซูเปอร์รีไว
สวยปอมสวยอยู่ข้างหลัง
กูโดดหลบ
น้อง
ไอ้ปอมอยู่ข้างหลังไอ้ปอมหลังไอ้ปอม
เออนั่นแหละสวยสวยสวย
เฮ้ยเชี่ยมึงเล่นเก่งจังวะเฮ้ย
ไม่
ไม่ได้แดก
ไป
ไอ้มึงเก่งแท้
หันหลังสนามเอ้ยสวยสวยสวย
ไปแล้วไปแล้วมึงฟาดโดนมึงฟาดโดนไอ้สัตว์สวย
กูตีมั่วแล้วเฮ้ยมึงเก่ง
นี่มันเหลือชีวิต
ใช่ใช่
เกินเฮ้ยเอาช่วย
ไอ้เหี้ยเหมือนตีบอสใหญ่พันเก็บหัวใจได้เก็บหัวใจได้เก็บหัวใจเออ
เก็บเก็บไปแล้วเก็บไปแล้วเก็บแล้วมานี่เอ้ยนี่ปอม
เออ
เอาเอาแท่ง
มานี่ปอม
เออเออ
กระโดดแท่งแท่งกระโดด
มามาแล้วมาลงมาแล้วมาลงมาแล้วมาลงมาแล้ว
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
เอ้ย
มันล่องหนมันล่องหน
หวด
ล่องหนอยู่
ความสวยความสวย
หวด
หมุนกิ้งอยู่หมุนกิ้งอยู่
หวด
อยู่ไหนวะ
โดนเปล่าไม่รู้กูหวดมั่วไปก่อน
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ล่วงแล้วเฮ้ยอยู่ปลายอยู่ปลายขอบไป
มันจะตกแล้วมันจะตกแล้ว เชี่ยกูโดนดึงกูโดนดึง
เอาล่วงเองล่วงเองล้น
มันตกแล้วมันตกแล้วสวยมันยังไม่หมดอีกเหรอมึงแอดมินปะเนี่ยเนี่ย
มันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบน
มึงไม่ไหวพันมึง
มันอยู่
มัน
รีวิว
ข้างบนอยู่
ล่องหนอยู่ข้างบน
ของ
มันล่องหนลงมาแล้ว
มันล่องหนอยู่ข้างบนลงมาแล้วมันลงมาแล้ว
กูกู
สวยสวยสวย
ไอ้
อยู่ไหนวะ
พร้อมสวย
หวดโอ้ยโอ้ย
โอ้ยข้างหลังไอ้ปอมข้างหลังไอ้ปอม
เอ้ยเอ้ย
มาพันมาพันมาพันพัน
อย่าตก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 เฮ้ยทำไมมันฆ่ายากจังวะมันเหลือชีวิตเดียวมันเหลือชีวิตเดียวเฮ้ย
ปอมลุย
เฮ้ยโคตรปลาโคตรปลาป๊อป
ตีมั่ว เชี่ย
เอ้ยซุปเปอร์
คนตายเอ้ยมันตายแล้วมันตายแล้ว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 
เฮ้ยโดนโดนโดน
ลาก่อยไอ้ปอม
เรียบร้อยเหลือพวกเราสองคน
ฆ่ากันเองฆ่ากันเองเอาดูที่ใครจะใครจะเหลี่ยม
ลาก่อย
เฮ้ยป๊อปฟาเลย
หันไปฟาดมันหันไปฟาดเลยปอมหันไปฟาดมัน
มีมีหมดแล้วใช่ไหม
มันยังไม่หมด
หมดแล้ว
หมดแล้ว
มันอยู่
มีก็เหลือพวก
หมดแล้ว
ข้างหลังมึงมันอยู่ข้างหลังมึง
เราสองคนแล้ว
ก็เฮียแล้ว
ก็กูนี่ไงอยู่ข้างหลังมัน
เฮียโคตรเหลี่ยม
ไอ้ปอมอยู่ไหนมึงอยู่ไหน
ปอมอยู่ไหนปอมอยู่ไหนพันอยู่ข้างหลังมึงตูม
โอ้ย
ลาก่อยไอ้หนุ่มเอ้าเฮ้ย
เฮ้ยรีไววะ ปะวะปะวะปะวะ ปะวะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ปะวะ
เอ้ย
ปะวะ
เอ้ย
เอ้ยติดเสาติดเสา ปะ
ไอ้
เฮ้ย
วะนี่
ไม่ได้แดกกูหรอก
รีไว
เอ้ย
ปะวะนั่นนั่น
เอ้ย
หนี
เฮ้ยอย่าอย่า
ปอม
หน
เฮ้ยีเฮ้ยไอ้เชี่ยละ
มา
ไม่นะกูเหลือกี่ชีวิตกูไม่รู้แล้วเนี่ยนี่มึงดูกูแน่
ไอ้ปอมไปไหน
น่าจะอันนี้มั้งซูเปอร์ล่องหน
มาแล้วมาแล้วไอ้ปอมเอาเอาเอาจมจมไอ้พันจมไม่นั่นนะ
เออไม่โดนไม่โดนไม่โดนไม่จมไม่จมไม่จม
ไอ้พันเอาล่องหนมาวะไอ้พันเอาล่องหนมาวะ
ไอ้มันเอา invisible มา
ตีไม่โดนเลย
เออ
ไป เอ้ย
เฮ้ยมารีวายเหรอ
เอาธนูออกปอมเอาธนูออกว้า
โอ้
ไอ้ปอมอยู่ไหน
ย
เอา bubble มาไอ้ปอมช่วยกู bubble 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 มันล็อกมันล็อกมัน
เอ้ยมามึงช่วยมานะมึงช่วยมานะ
มึงมันเหลี่ยมไงไอ้พัน
กูเหลี่ยมอะไรกูเหลี่ยมตอนไหนกูยังไม่ได้เหลี่ยมเลย เฮ้ย
นั่น
super rewind เอ้ากูไม่ได้เอา super rewind มาดีกว่า
เย
map แค่นี้กูจะเอาล่องหนมาทำเหี้ยอะไรอ่ะโถ่เอ้ยแพ้เลย
้ bubble bubble เอา bubble bubble แต่มัน
เฮ้ย
ฮะ เฮ้ย
อุ้ยไม่
ไอ้
นี
มันเอา
เชี่
่
รีไวล์มา
ย
ไอ้เหี้ย
ไม่ได้แดกกูหรอก
เหลี่ยมทุกดอกแล้วบอกเพื่อน love
กูเหลี่ยมตรงไหนกูยังไม่ได้เหลี่ยมสักตาเลยโธ่ skill ล้วนๆ
เดี๋ยวกูกระดาษทรายถูเหลี่ยมมือออกให้พัน
ไม่ไหวหรอก
ตัวละครก็กลมเหลี่ยมได้ไง
เออ
บิ๊กฟิช
โอ้
เล่นแรงเนี่ย
big fish
เว
super big หันหลังดิ
ฮะ
นู่นน่ะสนามฟุตบอลน่ะ
จริงไม่รู้แล้ว
อุ้ย เอ้ยด่านนี้มันเน้นโรเว้ย
เออเริ่มมามันโรได้เลยนี่หว่า
ใช่ใช่ด่านนี้เน้นกลิ้งกลิ้งมันรีเร็วมากเชี่ยด่านน่า
อุ้ย
นานมากเหลือเกิน
รักว่ะกูนึกถึงไอ้โฮเค้กอะ
เออ
โอ้ย
โอ้ย smoke bomb ตัวเองทำไมเนี่ยโอ้แม่งเส้นชัยอยู่นู่นตกรอบไหมเนี่ยตกรอบไหมเนี่ยเฮ้ยอย่า
ไอ้พันมันเหยียบกับระเบิดอะเมื่อกี้
ใช่กูเหยียบกับระเบิด
น้องของกูเอง
ไอ้สัตว์
มีคิวแคมขึ้นให้กูอีก
นี่กูมาละกูมาเอ้ยป๊อปอย่า
เมื่อกี้ไอ้ปอมเหี้ยสัตว์อะเขาอยู่หน้าเส้นชัยมันโยน
สัมผัส
ตามจังหวะอ๋อโอเค
เขาทิ้งอ่ะ
อ๋อ
มันจะยืดไปเรื่อยๆอ๋อเอ้ยสบายเฮีย
โอเค แล้วก็มีคนร่วงไปแล้ว
อ๋อมันเลยเป็นโหมดกลิ้งไงอ๋อเชี่ยมันแกล้งกันได้ด้วยนี่หว่า
นะ
ไม่คนมันตกเยอะเกินไม่ด่านมันเลยจบเร็ว
เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย
เอ้ยอ๋อถ้วยอ๋อเฮ้ยยายาถ้วยกูอ๋อใครไม่ถือถ้วยตายแน่เลยกูว่า
โอ้โอ้โอ้
ไม่รู้กูอยู่นี่แล้วอ๋อแต่ว่ามันถือถ้วยมันจะถืออันนี้ไม่ได้เว้ย
โอ้ย ถือเออถือไอเทมไม่ได้
ถือถ้วยแล้วถือ item ไม่ได้แปลว่ามึงก็แบบเป็นเป้าไม่มีใครรู้หรอกไอ้เหี้ยว่ากูอยู่ตรงนี้อย่าเด้ออย่าเด้อกูอยู่ของกูเด้อ
โอ้ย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  ไอ้คู่
กูอยู่ของกูดีๆเด้ออย่าเด้
ปอมมึงลาก
อย่าลากมาหา
อ อย่าไอ้ทิวไป
ไม่ใช่ก
กูหลบ
ู
มึงเลยเนี่ยที่มึงยืนนิ่งๆปะเนี่ยโดดดิมึงโดดดิ
ใช่ใช่กูเห็นมึงแล้ว ใช่ใช่ใช่ ดึง
เออนั่นน่ะมึงอะ
ปอมเราเราอยู่ด้วยกันเรารอดเว้ยปอมเราอยู่ด้วยกันเรารอด
เลย เฮ้ยเฮ้ยกูกูโดนแล้วว่ะแบบกู
กูยังไม่อยู่กู ไอ้ยูมาเต็มเลย
อยู่ด้วยกันหมดเลยสัตว์
กูก็บอกว่าไม่ต้องอยู่ด้วยกันไม่ต้องอยู่ด้วยกันเยอะขนาดนี้ไม่ต้องรักกันขนาดนั้นไอ้ปอม
ไม่ได้อยู่กับครบทุกตัวเลยเนี่ยมีคนมามีคนมามี
เฮ้ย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 
เฮ้ยอย่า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  อย่าวายไม่ได้แดกวืดไปนิดเดียวใช่ไหมอันนี้เราไม่ได้เล่นเป็นทีมนะเว้ยอย่าลืมแล้วนี่คือด่านสุดท้าย
ไม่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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็น
เฮ้ยเราเรากำจัดศัตรูก่อน
โอ้โหมึงกิ้งได้คนเดียวไอ้สัตว์มึงกิ้งมึงกิ้งได้คนเดียวเหรอ
เรา เรากำจัดศัตรูก่อน
กูก็กิ้ง
เอา
ไอ้เชี่ยบอมมึงแกล้งเพื่อนกูเหรอโอ๊ย
ได้ไอ้สัตว์
อ้าว
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่ารอดได้ไงเนี่ยกูมองโบลิ่งเดียวอ่ะ
เออสวยสวย
โอ้โหโอ้นี่แน่
ไอ้หมอฮอมมาเล่นกูแล้ว
มันกิ้งไม่หยุดเลยอ่ะไอ้หมอออฟอ่ะ
อ๋อไอ้เชี่ยโบลิ่งมันเอียงด้วยเว้ย
มึงกิ้งเหรอ
โอ้ยระเบิดมึงแล้ว
สวยมันจะโดน
ไฟ
กูมองไม่เห็นโบลิ่ง
นั้นชนแล้วมันโดนนั้นชนแล้ว
โอ๊ะโอ๊ะโอ๊ะ
โอ้ยชิบหาย
เออมึงเหลือเยอะ
อย่า
ไอตัวเล็กอะไอตัวเล็กอะเออ
ไอ้เหี้ยเราเหลือกันสามตัวแล้วเหลือกันสามตัวแล้วเอ้ากูโดนระเบิดตัวเอง
เอาไอ้ปอมไอ้ปอม
เอาซากันเองไอ้เฮ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา
เอา
เชี่ยกูสายเก็บ skill ไว้ใช้อย่าให้กูปลดล็อกรีไวน์นะเว้ย
เฮ้ย ไอโต้
นี่แน่
เหลี่ยม
เสียโจแล้วกันไอ้ปอมมัน
นี่แน่
ไม่
ชนะ
โอ้
คอมโดนคอมโบ
บ่อยแล้วอะ
นี่แน่
ไอ้โจไอ้โจ
เฮ้ยมันกิ้งชนกล่อง
นี่
หืมกินได้คนเดียวเหรอกินได้คนเดียวเหรอมึงกินมึงกินได้คนเดียวเหรอ
ได้ปะ โอ้
โคตรนัวเลยสัส
มึงกินได้คนเดียวเหรอ
เฮ้ย
นี่
ไอ้เชี่ยมันหลบมันหลบ
นี่
โอ้ยเยอะโคตรจุก
ไอ้ไอ้โจไอ้โจ
ดิจิตอล
นี่แน่
เอ้ย
อ๋อเชี่ย
ยังเว้ยยังเว้ย เอ้ย
ไอ้เชี่ยคือมึงกิ้งชนโบลิ่งแล้วมึงจะไม่ตกเว้ยว่าโหมดนี้สนุกโหมดที่มันกิ้งได้เยอะ
ยี่เก็บเข้ากล่อง
และนั่นนะครับก็จะเป็นเกม Eggy Party สำหรับวันนี้ สามารถดาวน์โหลด Eggy Party ได้ผ่านลิงก์ใต้ description มีทั้ง iOS และ Android หรือจะเล่นผ่าน Emulator บน พี ซี ก็ได้นะเออสำหรับวันนี้พวกผมขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันคลิปหน้า and peace out.